ครับสวัสดีครับ ชาวเกษตรกรผู้ทำสวนน้อยนาเพชรปักช่องครับตอนนี้หลาน
โมงแล้ว
เนาะ หลานชายเนาะอ่าตอนนี้สุดรอ
โอ้นี่
มาเปิดเพชรไหนดูที่ว่าอันนี้เพชรนะครับตัดออกมาแล้วว่าอ่าลองถอดดูนะครับห่ออย่างดีกันกันเพี้ยกันแมลงนี่ครับออกมานะครับเขาก็จะมีตำหนินิดนึงอันนี้ก็คือเป็น
ใส่ฟิลเตอร์ให้หนูปะเนี่ย อ้าวแล้วทำไมมันมีถึงมีตำหนิอ่ะ
อ่าอันนี้คือมีตำหนิก็คืออาจจะมี
อีลูกนี่ ไม่มีหนอหรอก
อ่า ลูกแมลงกวนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่มีหนอนแน่นอนเพราะว่าเราห่อตั้งแต่เล็ก
อ่า
นะครับครับนี่ครับอันนี้คือ
ผ่าออกมาหนอนเฉาะ
เจ๊ปางนะครับแล้วก็ พี่นะครับเรามาเที่ยวชม ไร่สอยางสูงเพชรปักช่องมาจาก มาจากจังหวัดอะไรเนี่ย
มาจากอยุธยาค่ะ
อยุธยากรุงเก่าเลย นะครับนี่คือเพชรปักช่องนะครับอ่าลองไปดูน้อยนาไทยครับน้อยนาไทย
ได้นะไทยตัดได้
นี่ครับ
ใครไม่ได้ห่อมันก็เห็นเลย
นี่มาจากอยุธยาเลยนะครับกรุงเก่านี่อันนี้เก็บได้แล้วครับนี่น้อยนาหนังครับเด็ดเลยครับเด็ดเลย
ได้ อันนี้ได้ปะอันนี้ได้ดิ
นี่น้อยนาหนังอันนี้แก่แล้วครับสองลูก อ่าจะตัดก็ได้จะ
โอ้ไม่มีของ
อันไหนอ่ะ
เด็ดก็ได้อันอันนี้ยังไม่ได้ครับอันนี้อ่อน
อันนี้ไม่ได้อันนี้เหรอ
เขียวยังไม่ตัดตัดตัดไอ้โม
เอานะยาวเนาะอันนี้อันนี้ได้ลูกอันนี้ได้โอเค
อันนี้เหรอ อันนี้ก็ได้เหรอ
อ่านั่นได้อ่าทีนี้ไปดูลูกต่อไป อันนี้คือน้อยหนาหนังนะครับอันนี้ตัดแต่งเรียบร้อยแล้ววันนี้สดสดมันหมาดค่าตัดก็ไปหมื่นกว่าบาทแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกแรงหนึ่ง
ได้ไม่คุ้มค่าตัดก็ไม่รู้อะ
อีก พรุ่งนี้อีกแรงหนึ่งก็
ทำไมอันนี้ลูกมันเล็กจังอ่ะ
ใช่เพราะตอนนี้มันเก็บไปแล้ว
นี่มันหลัง
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วลูก อ่าอันนี้ลูกนู้นได้ นี่ลูกลูกนู้นได้เก็บเด็ดเลยเด็ดเลยไม่ต้องตัดเด็ดเลยสูงเด็ดเลย อ่าลองดูการเด็ดครับปั๊บหมุนหมุนหมุนขั้วก่อนหมุนขั้วก่อน
วันนั้นแม่มันเข้ามาให้เขาไปก็ไม่เอาก็ขี้เกียจ
ปั๊บโอเคอ่าใช้ได้อันนี้เกษตรกร ได้เลยอย่างนี้ได้เลยอย่างนี้มาทำไร่สวนน้อยนาได้เลยครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ โอเค
ได้